สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน ต่อไปเราจะทำการเรียนรู้เรื่องของโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยในชีวิตจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในรูปแบบออนไลน์นะคะ นักศึกษาจะได้รู้จักว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นคืออะไร สาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้นได้อย่างไร และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสุขภาพของเราอย่างไร นะคะ สุดท้ายแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไร นะคะ ขอให้นักศึกษาทุกท่าน ตั้งใจที่จะ ศึกษาหาความรู้ จากโครงการนี้นะคะ ค่ะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ คือฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน พูดง่ายๆก็คือจะมีขนาดเล็กกว่านะคะ เส้นผมของมนุษย์ประมาณ หนึ่งในยี่สิบห้า ส่วนของเส้นผมของมนุษย์เลยนะคะ สามารถแพร่กระจายได้ทางระบบทางเดินหายใจในกระแสเลือด และมีการแทรกซึมกระบวนการทำงานในอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไร สาเหตุใดที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จากที่เราได้ศึกษามานะคะ ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน นะคะ จะมีแหล่งกำเนิดใหญ่ๆนะคะ มาจากสองแหล่งด้วยกันนะคะ คือแหล่งกำเนิดโดยตรง นะคะ ซึ่งได้แก่การเผานะคะ ในที่โล่ง เช่นการเผาทุ่งนา นะคะ การเผาป่าอ้อยนะคะ ควันที่ได้ก็จะเกิดเป็นฝุ่นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ในเรื่องของการคมนาคมขนส่ง ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้า ในอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆนะคะ รวมไปถึง ก๊าซในบรรยากาศนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และออกซิเจนของไนโตรเจน รวมทั้งสารพิษต่างๆนะคะ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสารปรอท แคดเมียม อาเซติก หรือโพลีโซอิก อะโรมาติก ไฮโดรคาร์บอนนะคะ สารต่างๆเหล่านี้นะคะ จะทำให้ เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ อย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วก็คือมันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ จากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถเกิดได้สองประการก็คือ ผลกระทบต่อร่างกายและผลกระทบทางผิวหนังนะคะ ผลกระทบทางร่างกายก็จะเกิดอาการแสบตา แสบจมูก เจ็บคอ เกิดอาการไอ จาม หรือภูมิแพ้ เป็นโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง เป็นโรคหลอดเลือดนะคะ หรือโรคหัวใจเรื้อรัง เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับปอด หรือเป็นมะเร็งปอด ส่วนผลกระทบทางผิวหนังนะคะ ก็ได้แก่เรื่องของผิวหนังอักเสบ มีอาการแดง ระคายเคืองผิว มีผื่นขึ้นตามตัว ปวดแสบปวดร้อนนะคะ ถ้าเราเกิดอาการดังกล่าวนะคะ ให้ทุกคนคิดไว้เลยว่าเราไปอยู่ในส่วนของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินค่ามาตรฐานนะคะ เราทุกคนจะต้องระมัดระวังตัวเองและป้องกันตัวเองนะคะ จากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ วิธีการป้องกันตนเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างใกล้ชิดนะคะ มีการสวมหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า เพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะคะ มีการออกกำลังกายอยู่อยู่สม่ำเสมอนะคะ เพื่อทำให้สุขภาพของตัวเองนั้นแข็งแรง ล้างมือบ่อยๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ ดื่มน้ำมากๆนะคะ กรณีที่มีโรคประจำตัวนะคะ ควรพกยาติดตามตัวไปด้วยนะคะ ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ รวมถึงเด็กเล็กนะคะ ไม่ควรที่จะไปสัมผัสอากาศที่มีฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินปริมาณนะคะ มีการรับประทานวิตามินซี วิตามินซีเข้มข้นนะคะ คิว เท็น นะคะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานนะคะ สวมเสื้อผ้าที่มิดชิดนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่น นะหากเกิดข้อ ผิดปกติกับร่างกายของเรานะคะ ควรปรึกษาแพทย์ทันทีนะคะ มีการปิดประตูบ้านเรือนของเรานะคะ ให้มิดชิดนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นเข้าบ้านนะคะหมั่นตรวจเช็คเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะ เพื่อไม่ให้สร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในบรรยากาศนะคะ มีการปลูกต้นไม้และช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วล่ะค่ะ